ตกใจว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยเหรอผ้าอนามัยเนี่ยนะจะซักได้
อืมอืมอืม อืม
ฉันเป็นคนใช้ถ้วยอนามัยยากมาก พี่อยู่ในห้องน้ำชั่วโมงหนึ่งเว้ยทำ
<laughs> ยุงกัด
อันนี้คืออะไรท้องเสีย
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะวลกรีน
สวัสดีครับ
อี พี นี้ขอเสนอผ้าอนามัยซักได้
นี่เลยวู้ฮู้
พี่ตูต้า
ครับผม
อันนี้แปลกใหม่มาก เคยแต่ได้ยินแต่ไม่เคยจับและสัมผัสตัวตน
ใช่ วันนี้วันแรกเลย
ตกใจว่าเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยเหรอผ้าอนามัยเนี่ยนะจะซักได้
อืมอืมอืม อืม
เราจะซักสิ่งนี้จริงๆหรอ ต้องบอกก่อนเลยว่าผ้าอนามัยเนี่ยเป็นขยะติดเชื้อที่ยากต่อการย่อยสลายนั่นเอง
ใช่เอาดีๆนะพี่ลี่สุดท้ายมันก็คือขยะติดเชื้อใช่ไหมพี่ลี่แล้วแบบเออคือเราก็ต้องเอาขยะติดเชื้อคือเรื่องของเราไปซักอีกรอบหนึ่งพี่
อือฮึ ถูกต้องครับ อือฮึ ถูกต้องเพราะว่ามันคือเรื่องของใครล่ะตูต้า มันคือเรื่องของเราถูกไหมครับ
อ่ะ อ่ะ
ปกติที่เราใช้ผ้าอนามัยเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเราก็ทิ้งมันไปอ่ะ
อืม อืม
ใครเป็นคนจัดการหลังจากที่เราทิ้งมันไป คนเก็บขยะ แม่บ้านที่ต้องมาเก็บแบบขยะสาธารณะต่างๆ
เออ เออ
มันก็แค่สลับกันว่าตอนเนี้ยเราสร้างมันเอง เราดูแลมันเอง เราซักมันเองเอาวิธีการใช้นะคะแบบแรก อันนี้คือเป็นแบบที่สามารถที่จะเปลี่ยนแพ็คได้นั่นเอง ตัวเนี้ยจะเป็นฐานที่เราเนี่ยแปะติดไว้กับชั้นในของเราตลอดเวลาแล้วตัวนี้จะเป็นคล้ายๆผ้าอนามัยที่เป็นผ้าเหมือนกันนี่แหละค่ะมาเสริมทับเวลาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็เปลี่ยนแค่แผ่นนี้
ครับ ครับ อืม
เราก็จะเอาแผ่นใหม่ปุ๊บเข้ามาใส่ตัวนี้เรายังเรายังใส่อยู่
อืม อืม
คือเราก็จะวางผ้าอนามัยแบบนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีแปะปุ๊บเราสามารถที่จะติดแปะข้างล่างได้ปึ๊บแล้วอันนี้สอดเข้าไปรึมมันก็จะอยู่แล้ว
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะพูดถึงเลยก็คือตัวนี้เลย เมื่อกี้น้องตูต้า mention มาว่าเฮ้ยบางทีเราอาจจะมีไซส์ใหญ่เกินไปใช่ไหมครับ
อืม
ตัวนี้เขาทำมาเป็นสองแพ็คมีสองระดับ
ใช่ครับ
แบบนี้ อันนี้ก็จะหลวมๆหน่อยหรือบางคนแบบเอ๊ะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย
ครับ
อันนี้ก็สามารถที่จะเลือกระดับเข้ามาอีกนิดนึงได้
อืม
ประมาณนี้ เวลาถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนทั้งแผ่นเลย
อืมก็คือเอาแผ่นใหม่มาเลย
ใช่ถูกต้องฉะนั้นสมมุติว่าบางคนแบบเอ๊ะวันนี้เป็นวันที่มามากหรือเป็นวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกๆอย่างเงี้ยก็แนะนำให้ลองคำนวณแล้วก็อาจจะพกติดตัวไปประมาณ
อ่าโอเค อืม
สองถึงสาม ชิ้นเพื่อเปลี่ยนระหว่างวัน
อืม
เวลาเปลี่ยนก็เอานี้นะคะเก็บเข้าในถุงซิปล็อกเช่นกัน ล็อกให้ดีแล้วก็เอาแผ่นใหม่เข้ามาใส่
เก็บได้เลย
แล้วอย่างนี้มันฟังดูลำบากมากเลยอะ
อือฮึ ค่ะ
มันยังน่าใช้ยังไงบ้างอะ
ไม่ต้องนี่ถามฉันผู้ซึ่งใช้อันนี้
มา อุ้ยหนูไม่เคย
ฉันเป็นคนใช้ถ้วยอนามัยยากมาก พี่อยู่ในห้องน้ำชั่วโมงหนึ่งเว้ยท
อันนี้คืออะไรท้องเสีย
ยุงกัด
ำไม่ใช่พี่เข้าใจว่าบางคนน่ะก็ไม่สามารถ
เออ
มันไม่ได้จริงๆก็คือไม่ได้แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากรักโลกเว้ยอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับแบบความสบายใจแล้วก็ความกลัวเลอะนุ่นเชื่อว่าหลายๆคนเป็นดังนั้นสิ่งที่นุ่นทำก็คือนุ่นจะใส่แบบกางเกงซ้อนอีกตัวหนึ่ง
ใช่ เออ อืมเอออืม อืม อืมอืม
เออเพื่อความแบบสบายใจของ
อืม
อืมอืมว่าแบบเอ๊ะไม่เลอะแน่ๆไม่เปื้อนแน่ๆ
เราเอง เออใช
อะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะมา
่อะไรอย่างนี้
mention ถึงการทำความสะอาด อันนี้เขาบอกว่าทำการล้างด้วยมือสักนิดนึงเป็นการขยี้เศษต่างๆ
อืมอืม
ที่มันติดอยู่เนี่ย
แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับที่สำคัญมากเลยก็คือการใช้สบู่ก้อนนั่นเองนะครับ
อือฮึ อือฮึประมาณนี้หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไปตากให้ให้แห้งเลยเหมือนเราซักผ้าทั่วไปเลยพี่ตูต้าซักได้
อือฮึ อืมพี่ลี่พี่ลี่แอบเห็นแอบเห็นนิดนึง
ว่า
ว่ามันใช้เครื่องซักผ้าได้ด้วยเนาะแบบเออคือมันเป็น
ใช่ถูกต้อง
process หลังจากที่เราซักด้วยมือแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะถูกต้องหลังจากแห้งเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะนำกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแบบที่
อืม
repeat แบบตอนเดิมที่เล่าไปประมาณนี้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือผ้าอนามัยซักได้ลองใช้แล้วลองรีวิวใครเคยใช้ใครใครไม่เคยใช้อย่างเงี้ยก็นำกลับไปพิจารณาอาจจะดีต่อเราอาจจะดีต่อโลกไหมไม่รู้ต้องลองใช้ดู
อืม อืมอ่าแบบนั้นไป
โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็ โอเคค่ะ
นี่มันจบอย่างนี้เลยเหรอวะ
อี พี นี้นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ
อ๋อนี่แหละอ๋อนี่แหละ
ผ้าอนามัยนะครับผม
มันติดขัด